บทที่ แปดร้อยสิบหก อาวุธระดับเทพโอลินเห็นฉินหลังจะใช้อาวุธระดับเทพก็รู้ได้ทันทีว่าฉินหลังเป็นคนที่แค้นแล้วต้องชำระเขาจะต้องแก้แค้นอย่างรุนแรงแน่นอนและใช้อาวุธระดับเทพออกมา ขณะนี้เพราะการปรากฏของอาวุธระดับเทพบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆครึ้มพายุลมพัดผ่านมาอากาศแปรปรวนทำให้คนลืมตาไม่ขึ้น และในขณะเดียวกันนี้เองฉินหลังลืมตาขึ้นจู่ๆโอลินก็รู้สึกเหมือนมีอะไรทิ่มแทงเขายิ่งอยู่ยิ่งหนักฉินหลังผู้นี้เหมือนกับมีแสงเลเซอร์ออกมาจากตาส่งไปที่ส่วนเอวของโอลิน โอลินที่อยู่ไกลๆรับรู้ได้ถึงกลิ่นไอของพลังที่ตรงมาที่เขาเขาโกรธแค้นทันใดนั้นก็เคร่งเครียดขึ้นมาทันที ตอนที่มันผ่าเข้ามากระดูกในร่างกายของโอลินมีเสียงดังก๊อกแอก็กอเขารับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดทั้งหมดที่มีฉินหลังในตอนนี้เหมือนปีศาจทุกๆการกระทำของเขาล้วนทำให้เขารับรู้ได้ถึงความทรมาน และในขณะเดียวกันนี้เองหมัดทองได้ต่อยเข้ามาที่โอลินโอลินร้องเฮือกแล้วถอยหลังไปสิบกว่าเมตรการโจมตีเมื่อกี้และตอนนี้ทำให้เขาแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆโอลินระวังนะฉินหลังอยู่หลังแกจ้อคอส่งเสียงเตือนโอลินตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกหน้าต่อสู้กับฉินหลังอีกแล้วพวกเขาล้วนรับรู้ได้ถึงความกลัว ฉินหลังมันเป็นปีศาจปีศาจจริงๆโอลินถอยหลังไปทันทีเขากลัวฉินหลังมากตอนนี้เมฆสีทองยังคงอยู่บนหัวของเขากระพริบจนเขาไม่สามารถลืมตาได้ แต่ทว่าในขณะที่เส้นยาแดงผ่าแปดโอลินก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า ฉินหลังถ้าแกแน่จริงก็มาสู้กันตัวต่อตัวอย่าฉวยโอกาสตอนที่คนอื่นลำบากมาบีบกันมันไม่ใช่นะ ฉินหลังหยุดแล้วพูดหรอออกมาถ้าเขาฟังไม่ผิดโอลินไอ้ตอแหลนี่จะพูดเรื่องฉวยโอกาสจู่โจมกับตัวเองเมื่อกี้ตอนที่ตัวเองกำลังถูกลงทัณฑ์อยู่นั้นไม่รู้ว่าใครที่ฉวยโอกาสตอนที่คนอื่นลำบากกันแน่ทำไมกลัวแล้วหรออยากต่อรองกับฉันฉินหลังหัวเราะเบาๆปล่อยพลังในมือไปแต่สายตาอาฆาตไม่ลดลงแม้แต่น้อย การกระทำเมื่อกี้ฉันฉวยโอกาสตอนที่แกกำลังลำบากอยู่จริงแต่ในเมื่อแกเลื่อนขั้นสำเร็จแล้วพลังก็เพิ่มขึ้นแล้วแน่นอนว่าเทียบได้กับฉันแล้วล่ะ โอลินชะงักมองไปที่สายตาอาฆาตคู่นั้นเสียงที่พูดออกไปเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจ ดังนั้นฉันอยากต่อสู้กับแกแบบยุติธรรมแกเอาเมฆสีทองบนหัวฉันออกไปก่อนแล้วฉันจะสู้กับแกจริงๆว่าไง ฉินหลังเกือบจะหัวเราะไม่ออกเสียงต่อสู้อย่างยุติธรรมเมื่อกี้แดนนครจินตานทั้งเจ็ดเม็ดของเขาได้แตกกระจายแม้จะพูดว่าทำตามกฎเดิมแล้วจะเริ่มใหม่แต่นั่นก็เป็นเพราะคนที่อยู่ตรงหน้าทำไว้นี่ เหมือนโอลินจะเดาความคิดในใจของฉินหลังถูกแต่เขาคิดเกินไปแล้วกล่าวอย่างช้าๆว่าถ้าฉันไม่ทำลายแดนนักพรตจินตานทั้งเจ็ดเม็ดของแกแล้วแกจะบรรลุได้ยังไง คำพูดนี้ของเขามันช่างหน้าด้านจริงๆแต่ตอนนี้สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยกับเขาเขาทำได้เพียงยอมเสียหน้าต่อรองกับฉินหลัง ฉินหลังดูแคลนเกรี้ยวกราดขึ้นมาเขาโบกมือเอาเมฆสีทองบนหัวของโอลินออกไปบนหัวของโอลินได้กลับมาเป็นหัวล้านอีกครั้ง โอลินเห็นท้องฟ้ากลับคืนมาเป็นดังเดิมความหวาดกลัวในจิตใจก็หายไปเขาโกรธแค้นขึ้นมาพุ่งไปข้างหน้าถือดาบเปื้อนเลือดจะแทงไปที่ฉินหลัง ฉินหลังดูแคลนดูดูแล้วไอ้นี่มันร้อนรนจริงๆ สายตาของเขาเยือกเย็นที่แท้ไอโอลินก็เป็นพวกสับปลับนี่เองเมื่อกี้เอาเมฆทองออกให้แวบเดียวก็สร้างแค้นอีกแล้ว แต่เมื่อกี้เขาถูกโจมตีอย่างหนักหลายครั้งพลังแดนสมดุลภายในของโอลินก็เสียไปมากบางทีตอนนี้อาจจะหมดหนทางแล้วก็เป็นได้ แต่ตอนนี้เขาก็ยังวางใจไม่ได้เพราะตอนนี้คนของพวกเขาเยอะแม้จะเป็นพวกกลัวตายแต่เขาก็มองข้ามคนเหล่านี้ไปไม่ได้เพราะพวกเขาเป็นพวกเดียวกับโอลิน โอลินใช้พลังที่เหลือของเขาตอนนี้เขาอยากจะฆ่าคนที่อยู่ต่อหน้าเขาให้ตายเสียบนดาบเต็มไปด้วยไฟพลังมหาศาลมีดปรากฏสีเงินสะท้อนจนเขาลืมตาไม่ขึ้น โจมตีแล้วหรอเพียงแค่จุดอ่อนเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยฉินหลังไปตามน้ำไม่จู่โจมไปที่จุดอ่อนของโอลินเขากดไปที่เอวถอยหลังไปกี่ก้าว เขากระอักเลือดออกมาเป็นสีดำดูๆแล้วน่าจะถูกการโจมตีที่โอลินเพิ่งจะรวบรวมพลังไว้เมื่อกี้ แต่นั่นเป็นเพียงแผลภายนอกเท่านั้น เทียบกับฟ้าผ่าทันหลายสิบครั้ง นี่มันเด็กๆไปเลย สิ่งที่เขาต้องทำในตอนนี้ก็คือจู่โจมทันที ต่อให้จะต้องให้โอลินดูได้เปรียบอยู่บ้างก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้ายเขาได้วางแผนไว้แล้ว ฮ่าฮ่าฉินหลังดูดูแล้วพลังหลังจากที่แกเลื่อนขั้นเป็นแดนนักพรตจินตานจะค่อยๆหายไปแล้วนะ รอให้หายไปทั้งหมดถึงตอนนั้นแกก็จะตายด้วยมีดของโอลินแล้ว โอลินพูดอย่างโอหังการจู่โจมที่หนักหน่วงเมื่อกี้ของเขา ดูดูแล้วจะทำให้ฉินหลังบาดเจ็บแต่เป็นเพียงแผลภายนอกทำอะไรภายในเขาไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ถูกโอลินพูดแบบนี้ทันใดนั้นฉินหลังก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันที ตายด้วยมีดแกโอลินห้าห้าบ้าคลั่งไปหน่อยไหม ฉินหลังยิ้มอย่างมีเล่ห์ในมากขึ้น แวบเดียวเขาก็รวบรวมพลังทั้งหมดที่มีไว้ในมีดที่อยู่ในมือ พลังไหลเวียนวนไปรอบๆมือของเขา ทันใดนั้นพลังที่อยู่ในมือของเขาได้เปลี่ยนเป็นมังกรทอง โอลินตาพร่ามัวนี่มันมังกรทองนี่ เดิมทีเขาเห็นวิชานี้ในหนังสือโบราณ วิชานี้ได้บันทึกไว้ว่าหายไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนหน้านี้แล้ว ผู้คิดค้นท่านี้แซ่เดียวกันคือแซ่ฉิน หรือฉินหลังคือคนรุ่นหลังของวิชานี้ หรือทุกคนในตระกูลฉินของพวกเขาจะแอบซ่อนพลังนี้ไว้ทั้งหมดรอให้ถึงตอนสำคัญแล้วค่อยใช้มัน ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็งั้นเขาก็ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่สิถึงขั้นสิ้นหวังเลยล่ะ ฉินหลังจับมีดมังกรทองนั่นสายฟ้าได้ผ่าลงมาอีกอีกทำให้มีดมังกรทองนี้ยิ่งแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นไปอีก ราวกับมีดมังกรทองเป็นส่วนหนึ่งของมือขวาฉินหลังไปแล้ว มันสามารถรับรู้ได้ถึงพลังในตัวของฉินหลัง ไฟบรรลัยกันสีทองอันโชดอช่วงได้ล้อมเขาไว้อีกครั้งบีบโอลินไว้ โอลินถอยหลังไปหลายก้าวในสมองเขาได้คิดถึงเรื่องราวอันเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นต่อไปไว้แล้ว เขาอดที่จะกลืนน้ำลายไม่ได้ ไม่รอให้โอลินรู้สึกตัวมังกรทองลอยขึ้นในอากาศพลังเซียนที่อยู่ในตัวของฉินหลังตอนนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นไฟบรรลัยกันที่โชดอช่วงแล้ว เขาต้องฆ่าคนที่อยู่ตรงหน้าให้ได้ เขารังเกียจคนที่อยู่ตรงหน้าสุดขีดแล้ว เขาต้องทำลายสิ่งที่อยู่ตรงนี้ให้หมดสิ้น ล้างบางทุกอย่างกระบี่นี้สามารถทำลายล้างทุกอย่างได้ตั้งนานแล้ว หลบอยู่ภายในวิชาระฆังทองคุ้มกายที่โปร่งใส ตั้งแต่เมื่อกี้พวกเขาได้เห็นมันกับตา ตอนที่ฉินหลังโดนฟ้าผ่าทันจนกระทั่งถึงตอนนี้ที่เขาผ่านการฟ้าผ่าทันได้สำเร็จ เพียงแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตะลึงนั้นไม่ใช่เรื่องนี้ แต่เป็นกลิ่นอายของกระบี่ที่อยู่บนตัวของฉินหลัง และมังกรที่ดึงดูดสายตาผู้คนนั้นต่างหาก น่ากลัวมากน่ากลัวมากฉันไม่คิดว่าฉินหลังจะเป็นคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ จ้อคอกล่าวแล้วยิ้มแย่ๆ ตอนนี้ชีวิตของเขาก็ยากที่จะรักษาไว้ได้แม้จะอันตรายไม่เท่าโอลิน แต่เมื่อจัดการโอลินเสร็จแล้วคนต่อไปก็คือเขา ฉินหลังที่จิตวิญญาณฟื้นคืนกลับมาทำให้ทุกคนกลัวจนตัวสั่น หัวโอลินจับหน้าเอาที่ถูกโจมตีอย่างรุนแรงไว้ มีสิ่งหนึ่งที่ออกมาจากลำคอเขาอ้วกออกมาเป็นอ้วก แต่ทว่าสำหรับฉินหลังแล้วเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นทั้งหมดอยู่ในขั้นการวอร์มอัพ แต่ผู้พ่ายแพ้อย่างโอลินกลับทำให้ฉินหลังรู้สึกเบื่อหน่ายแล้ว โอลินมังกรทองน้อยของฉันยังเล่นไม่เสร็จเลย ตอนนี้แกเหมือนผีก็มีปราณทำให้เสียบรรยากาศจริงๆ โอลินได้ยินคำพูดของฉินหลังก็เกรี้ยวกราดขึ้นมาเขาลุกขึ้นทันใดรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีในร่างกายไว้ที่มือขวาทั้งหมดตัดสินใจโจมตี ฉินหลังมองเหตุการณ์นี้อย่างสงบเขาจับดาบทองในมือไว้ขมวดคิ้วรอโอลินเข้ามา โอลินก็เป็นผู้แข็งแกร่งแดนนักพรตจินตานเช่นกัน ถึงแม้ตอนนี้พลังแดนนักพรตจินตานในร่างกายของเขาได้ใช้ไปเกือบครึ่งแล้ว แต่ต้องขัดขวางคนเบื้องหน้าเขาไม่สามารถยอมแพ้ง่ายๆได้ พลังแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้เพราะเพิ่งเลื่อนขั้นเป็นแดนนักพรตจินตานเมื่อกี้ดังนั้นจึงทำให้พลังของเขามากขึ้นเท่าตัวแต่พลังนี้เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นมีเวลากำหนดเขาไม่สามารถเสียเวลากับโอลินได้อีกแล้วรีบจบการต่อสู้จึงจะเป็นราชาเหตุนี้ฉินหลังไม่รอให้โอลินรวบรวมพลังทั้งหมดจนเสร็จได้ลอยตัวขึ้นไปพลังทั้งหมดที่มีในร่างกายรวมไว้ในกระบี่ทองแทงไปที่โอลิน โอลินส่งเสียงใช้วิชาระฆังทองคุ้มกายทันทีจากนั้นพลังนี้มันแข็งแกร่งเกินไปทำให้ระฆังทองแอร์ตกออกจนกระทั่งทำให้เขาบาดเจ็บหนัก โอลินล้มอยู่ในกองเลือดเขาปีนขึ้นจากพื้นเลือดไหลออกมามากเหมือนลำธารเต็มพื้นไปหมดตอนนี้เขารู้แล้วว่าพลังหายไปทั้งหมด พลังเมื่อกี้สามารถทำลายหมู่ดาวได้เลยสลายท้องฟ้าบิดกลับฟ้าดินทำให้กลางวันเป็นกลางคืนในทันใดทำให้สิ่งสะอาดกลายเป็นสิ่งสกปรก ฉินหลังมันไม่ใช่มนุษย์มีพลังที่แข็งแกร่งมากมายขนาดนี้เขาเป็นเทพกลับมาเกิดหรือเปล่าจอคอบาดเจ็บภายในแต่ตอนนี้เขานอกจากหลบในระฆังทองคุ้มกายก็ทำอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้วทำได้เพียงมองดูฉินหลังเข้ามาในระฆังทองแล้วไปที่โอลินเท่านั้น ทุกคนหยุดหายใจมองไปยังเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าทุกคนพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เมื่อเทียบกับชีวิตของโอลินแล้วปกป้องชีวิตตัวเองเอาไว้ก่อนจะดีกว่าชีวิตของคนอื่นเป็นของคนอื่นชีวิตของตัวเองสำคัญที่สุด ฉินหลังยิ้มอย่างไม่พอใจมองไปที่โอลินแล้วยิ้มอย่างมีเลศใน เขาก้าวไปข้างหน้าแล้วไปเตะเขากล่าวอย่างดูแคลนะว่าอยากฆ่าฉันไม่ใช่หรอเป็นไงแล้วละตอนนี้เหมือนหนอนนิ่งกองอยู่กับพื้นเหมือนไม่มีปัญญาทำอะไรเลยนะ ฉินหลังตั้งใจพูดกระแทกเพื่อจะล้างแค้นเมื่อกี้เดิมที่เขาไม่ได้เป็นคนที่แค้นแล้วต้องชำระแต่โอลินมันน่ารังเกียจเกินไปถ้าไม่สั่งสอนให้หลาบจำมันจะคิดว่าตัวเองเป็นเทพไปแล้วกล้าทำแบบนั้นกับฉินหลังก็ต้องเตรียมโดนเฆี่ยนตีได้เลย โอลินกำหมัดตอนนี้เขาไม่มีพลังจะไปคิดอะไรมากกับฉินหลังอีกแล้วเขาเพียงแค่อยากให้ฉินหลังทำให้เขามีความสุข อย่าถ่วงเวลาอยู่เลยมาเถอะคนอย่างโอลินไม่กลัวตายอยู่แล้วฉินหลังยิ้มมุมปากตอนที่เขาพูดถึงมังกรทองนั้นทุกคนก็เคร่งเครียดขึ้นมา ค่ะขณะนี้ในสมองของฉินหลังได้ผุดความคิดนี้ขึ้นมา โอลินหลับตาลงปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรม โอลินแดนนักพรตจินตานเซียนรุ่นนี้วันนี้ได้ตายด้วยน้ำมือของกระบี่ฉินหลังแม้จะรู้สึกไม่คุ้มค่าแต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ตอนนี้ฉินหลังยิ้มมุมปากรวบรวมพลังของแดนนักพรตจินตานทั้งหมดที่มีของตนเองไปรวบไว้ที่กระบี่ทองทั้งหมด แกมีอะไรที่จะพูดไหมฉินหลังถามโอลินมองไปที่เขากระบี่นั่นอยู่ห่างจากหัวของเขาเพียงครึ่งเมตรด้านบนของกระบี่เต็มไปด้วยไฟลุกโชติช่วงทำให้เขาที่เดิมที่เลือดไหลออกไม่หยุดแต่เขาก็ไม่เปลี่ยนความคิด แม้ฉันจะคาดคิดถึงจุดจบได้แต่ฉันไม่คาดคิดว่าแกจะมีพลังแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ฉันฉวยโอกาสตอนที่แกลำบากอยู่แล้วทำร้ายแกตอนนี้แกทำแบบนี้ฉันก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร เขาคิดไว้ตั้งนานแล้วว่าต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นสักวันแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้ สำหรับฉินหลังในตอนนี้เขาไม่ใส่ใจแต่อย่างใดฉินหลังได้ยินก็หยิบกระบี่ขึ้นมาใช้มือทั้งสองข้างวาดยันลงไป ขณะนี้ท้องฟ้าแปรปรวนเหมือนเวลากำลังย้อนกลับไปฉินหลังยิ้มมุมปากจากนั้นก็ฟาดลงไปก่อนที่จะฟันกระบี่ลงไปราวกับจะฟันออกเป็นสองส่วนทันใดนั้นอากาศรอบๆก็สลายจิตวิญญาณกระจายไปรอบๆทำให้คนตกใจจนถึงขีดสุด ในตอนที่กระบี่ฟันไปที่โอลินทันใดนั้นก็มีคนยืนอยู่ในที่แสงสลัวมือของเขาจับกระบี่ของฉินหลังเอาไว้แน่นใบมีดบนกระบี่เป็นไฟแท้ๆแต่กลับทำอะไรเขาไม่ได้เลย ทุกคนส่งเสียงตกใจผู้แข็งแกร่งคนนี้คือขณะดียกวันนี้โอลินก็ชะงักเขาเงยหน้าขึ้นในเวลาที่กำลังย้อนกลับมีเพียงเสียงหายใจของเขาสามคน คนชุดดำคนนี้มองไปที่กระบี่สีทองในมือของฉินหลังเพียงแค่จับไว้แต่เขากลับไม่โจมตีอีกฝ่าย ทั้งสองชะงักอยู่แบบนั้น ฉินหลั่งอดที่จะถามไม่ได้ว่าท่านเป็นใครกันทำไมถึงช่วยชายผู้นี้ ฉินหลั่งเสียงต่ำราวกับมีเพียงเขาทั้งสองเท่านั้นที่จะได้ยิน เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้เสียงเหมือนวารีดังเข้าไปในสมองของฉินหลั่งจากนั้นก็ไม่มีเสียงใดๆอยู่นานแสนนาน นอกจากเสียงลมพัดและฟ้าร้อง ฉินหลั่งไม่ทำอะไรเพราะตอนนี้เขาไม่รู้ว่าคนนี้มาจากไหน ตอนนี้เขาเพิ่งเป็นแดนนักพรตจินตาน แต่ถ้าเจอเข้ากับคนที่ระดับสูงกว่าเขา งั้นเขาก็ไม่มีทางชนะได้อาจจะถูกจับมัดห้อยและโดนเฆี่ยนตีแน่นอน ชายชุดดำคนนี้สามารถคาดเดาความคิดของฉินหลั่งได้ เขายิ้มมุมปากด้วยรอยยิ้มร้ายกาจ ฮ่องเต้ข้ารอที่จะต่อสู้กับท่านอยู่นะ ฉินหลั่งตะลึงคนนี้มาจากไหนทำไมถึงเรียกเขาว่าฮ่องเต้ เขาลองใช้วิชาเซียนบางอย่างเพื่อดูตัวตนที่แท้จริงของคนนี้ แต่พลังเซียนของเขาใช้ไม่ได้ผลกับคนนี้ วิชาเซียนของเขาทำอะไรคนนี้ไม่ได้เลยแม้แต่น้อย และก็พูดได้ว่าถ้าต่อสู้กันจริงๆแล้วก็เขาไม่มีทางชนะคนนี้ได้อย่างแน่นอน ถึงขั้นทำให้เขาเจ็บไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว วิชาเซียนของเขาในตอนนี้เพิ่งจะเป็นแดนนักพรตจินตาน ถ้าเกิดว่าคนนี้เก่งกว่าถึงขั้นเป็นเซียนจริงๆแล้วก็งั้นเขาก็ไม่มีทางที่จะชนะได้แม้แต่ครึ่งเดียว คนที่เงียบๆหองิมงิมคนนี้เป็นใครกันแน่ เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวจ้องไปที่ผู้ลี้ลับคนนี้อย่างเคร่งเครียดไม่ละสายตาแต่อย่างใด ถึงแม้ตอนนี้ฝีมือและวิชาของเขาจะเพิ่มขึ้นไม่กลัวแม้กระทั่งโอลินแล้วแต่คนที่อยู่ต่อหน้าเขาคนนี้เขาห้ามให้คนที่อยู่ตรงหน้ารู้จุดอ่อนของเขาเด็ดขาด ถ้ารู้จุดอ่อนของเขาแล้วเขาต้องจบเห่แล้วแน่นอน คนนี้กระดูกไม่ใหญ่ร่างไม่สูงแต่พลังในมือเต็มเปี่ยมเมื่อกี้เขาใช้พลังทั้งหมดฟันไปที่โอลิน ไม่ใช่แค่นี้นี่ไม่ใช่กระบี่ธรรมดานี่คือใบมีดมังกรทองคนนั้นใช้มือเปล่ารับใบมีดมังกรทอง และเหตุการณ์เมื่อกี้ไม่ใช่แค่ฉินหลังทุกคนในเหตุการณ์ก็ตะลึง ฉินหลังขมวดคิ้วเคร่งเครียดดูท่าทีอยากรู้มากกว่าคนนี้เป็นใคร ไม่รอให้ฉินหลังถามว่าคนนี้เป็นใคร ชายชุดดำลึกลับคนนี้ก็กล่าว ดูดูแล้วท่านปรารถนาในพลังเป็นอย่างมาก ฉินหลังขมวดคิ้วหนักขึ้นดูดูแล้วผู้ลี้ลับคนนี้น่าจะมาจากที่ที่ไม่ธรรมดา ผู้ลี้ลับปล่อยแสงสีฟ้าอ่อนดูจากท่าทีแล้วไม่น่าจะเป็นผู้ฝึกฝนธรรมดาแน่นอน ถ้าเขาเดาไม่ผิดคนนี้น่าจะมาจากที่ที่ไม่ธรรมดาแล้วยังมีความสัมพันธ์ไทยกับโอลินอีก มิเช่นนั้นทำไมเขาจึงปรากฏตัวแล้วมารับกระบี่นั่นไว้ละใบมีดมังกรทองนี้เป็นเครื่องรางที่เก่งกล้าจากโลกเซียน เมื่อคนธรรมดาเข้าใกล้จะแตกสลายเป็นผิวผง นอกจากเจ้าของกระบี่และเซียนเท่านั้นที่เข้าใกล้ แล้วจะรู้สึกถึงพลังและจิตวิญญาณ หรือคนนี้เป็นเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ข้าของถามอีกครั้งท่านเป็นใครข้าและท่านไม่เคยเจอกันมาก่อนอย่าทำผิดกฎยุทธจักรเป็นอันขาด ฉินหลังขอวอมดคิงคนนี้อ่อนและสงบลงทำให้ฉินหลังสงสัย เขาจะต้องเป็นสิ่งชั่วร้ายอะไรสักอย่างที่คาดเดาไม่ได้ และความชั่วร้ายนี้ตอนนี้เขาไม่รู้และหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ยุทธจักรมีกฎของมันหากฮ่องเต้ไม่ยอมต่อสู้แล้วก็งั้นข้าจะลงมือก่อนก็แล้วกัน ทรายดูดแม่น้ำใหญ่ ฉินหลังลงมือก่อนเขาส่งเสียงดังออกมาไหลเวียนพลังจิตเหมือนแม่น้ำเกิดเสียงดังขึ้นในบรรยากาศเกิดเป็นพายุฟ้าดินเต็มไปด้วยอันตราย แม่น้ำทรายที่ใหญ่เป็นร้อยฟุตปรากฏบนหัวของเขา นี่คือพลังจิตของเขาพลังการโจมตีเท่ากับผู้บำเพ็ญพรตแดนนักพรตจินตาน เขาปล่อยวิชานี้เพื่อดูจุดอ่อนของชายชุดดำ ตูม ฉินหลังประสานมือกันโจมตีไปที่แม่น้ำทรายกว่าร้อยฟุต เหมือนเอาเขาไปไว้ในทะเลอย่างไรอย่างนั้น ราวกับเกิดการสะเทือนบนชั้นบรรยากาศ ชายชุดดำตาแข็งเหมือนไม่ได้รับผลกระทบใดๆในตาของเขานิ่งสงบ จัดการ แม่น้ำทรายหมุนขึ้นตอนที่ระยะห่างๆจากชายชุดดำสิบเมตรนั้น ทันใดนั้นก็หยุดลงเหมือนมีการขัดขวางเกิดขึ้นไม่หมุนไปข้างหน้าแม้แต่นิดเดียว ชายชุดดำสะบัดแขนเสื้อหยุดแม่น้ำนั้นกลายเป็นน้ำฝน ไม่เลวนี่ฉินหลั่งหลับตาลงชายชุดดำฝีมือไม่ธรรมดาเพียงแค่ลงมือก็สามารถทำให้จิตของเขาหายไปได้แล้ว จุดนี้สามารถเห็นได้แล้วไม่ได้เป็นชายที่ไร้ความสามารถแน่นอน แต่นึกถึงตัวตนและเบื้องหลังของโอลินแล้วก็เป็นไปได้ที่จะรู้จักบุคคลแบบนี้เมื่อคิดแบบนี้ฉินหลั่งตัดสินใจสู้ตายกับชายชุดดำต่อสู้ให้ชายชุดดำแพ้ราบคาบจึงจะมีโอกาสฆ่าโอลินได้ไม่งั้นถ้ามีชายชุดดำอยู่ด้วยไม่ว่าจะยังไงเขาก็ฆ่าโอลินไม่ได้ ผู้อาวุโสฉันไม่มีความแค้นกับท่านเหตุใดท่านจึงขัดขวางฉัน ฉินหลั่งถามชายชุดดำนิ่งสงบไม่พูดใดๆให้ความรู้สึกลึกลับกับคนอื่น ลิงหลอกเจ้าฉินหลั่งกล่าวในเมื่อชายชุดดำไม่ยอมบอกตัวตนของตัวเองงั้นก็จะต่อสู้จนกว่าจะรู้แล้วกัน เฮ้อสีหน้าเคร่งเครียดในมือของฉินหลั่งปล่อยพลังจิตออกมายิงพลังชีวิตออกไปพลังชีวิตเต็มท้องฟ้าพัดชุดของชายชุดดำพลิ้วไสว เตโชพระพรหมฉินหลั่งเงยหน้าเปล่งเสียงข้อมือกระตุกจากนั้นกระบี่ก็โผล่ออกมาจากมือด้านล่างซี่โครงซ้ายมีไฟลุกโชติช่วงวิชานี้เก่งกาจกว่าวิชาแรกมากขึ้นไปอีกสามารถฆ่าผู้บำเพ็ญนักพรตของแดนนักพรตจินตานได้ภายในไม่กี่วินาทีเผชิญหน้ากับชายชุดดำที่ฝีมือยากจะคาดเดาได้นั้นเพียงแค่สามารถเข้าไปได้สักครั้งถ้าครั้งนี้ส่องเข้าไปได้สำเร็จเขาก็สามารถใช้พลังตัวเองจัดการได้แล้ว ปังพูดพลางฉินหลั่งโบกมือทั้งสองบนกระบี่มีแสงสีทองไฟโชดอช่วงได้ลุกขึ้นมาบนฟ้าเปลี่ยนเป็นทะเลไฟโอลินที่ต่อสู้จนน่วมก็ตะลึงคิดในใจฉินหลั่งเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมาก ผู้อาวุโสท่านนั้นเป็นใครทำไมท่านต้องช่วยผมโอลินก็ไม่รู้ตัวตนของชายชุดดำนี่จริงๆโอลินอยู่ในห้อมล้อมของชายชุดดำด้วยแววตาว่างเปล่าทำให้คนดูตัวตนของเขาไม่ออกเดาไม่ถูกว่าเขาเป็นใครกันแน่ หรือตระกูลจัดมาให้ช่วยฉันโอลินพิจารณาในใจคิดคิดยอดฝีมือในตระกูลเขารู้จักเกือบทั้งหมดไม่เคยเห็นชายชุดดำนี้มาก่อนจู่ๆก็รู้สึกสงสัยกับตัวตนของชายชุดดำขึ้นมาแต่เขาไม่ได้เข้าไปถามเพียงแค่ชายชุดดำไม่ทำอะไรเขานั่นก็คือเป็นมิตรกันเขาเพียงแค่ดูก็พอแล้ว ชายชุดดำค่อนๆเงยหน้าขึ้นมองไปที่ทะเลไฟรอบๆกับฉินหลังที่ยืนอยู่กลางทะเลไฟฉินหลังตาเป็นประกายร่างอยู่ในเปลวไฟกล้ามเนื้อเต็มไปด้วยไฟราวกับราชาปีศาจที่อยู่กลางเพลิง ชายชุดดำไม่แสดงท่าทางอะไรมากยังคงง่ายๆสะบัดแขนเสื้อกลิ่นไอพลังจิตที่น่ากลัวขีดสุดระเหยออกมารอบๆร้อยเมตรล้วนรับรู้ได้ความน่ากลัวนี้ทำให้สีหน้าฉินหลังเปลี่ยนไปผู้แข็งแกร่งที่น่ากลัวขนาดนี้จะต้องเป็นแดนเซียนแท้จริงแท้จริงอย่างแน่นอนเกินที่เขาได้จินตนาการไว้ ผู้มีความสามารถของแดนเซียนแท้ที่แท้จริงทำไมต้องเป็นศัตรูกับฉินหลัง ในขณะที่ฉินหลังกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นทะเลไฟได้เพิ่มมากขึ้นไม่ทำร้ายชายชุดดำเลยแม้แต่น้อย ฝีมือของชายชุดดำทุกๆการกระทำล้วนมีเหตุและผลมีความพิเศษสิ่งเหล่านี้มีมากเกินกว่าฝีมือของฉินหลังตอนนี้เขายังอยู่ในช่วงฝึกฝนยังฝึกเต๋าของตัวเองไม่ได้นอกเสียจากพัฒนาเป็นแดนเซียนจึงจะสามารถมีเต๋าของตัวเองได้ โบราณพูดถูกสรรพสิ่งล้วนมีเวลาของมันเพียงแค่บรรลุเต๋าก็จะเก่งล้ำเลิศกลายเป็นเซียนที่ไม่เหมือนใคร ชายชุดดำดูออกชัดเจนว่าเป็นเซียนตัวจริงผู้อาวุโสชื่อแซ่อะไรหรือฉินหลังไม่เข้าใจแล้วถามชื่อแซ่ของชายชุดดำบอกไม่ได้ชายชุดดำพูดออกมาง่ายๆสี่คำแล้วเอามือไขว้หลังดูเหมือนทั่วไปแต่กลับให้ความรู้สึกกว่าห่างไกลเมื่อทำความรู้จักจริงๆกลับรู้สึกว่าห่างไกลประสบการณ์แปลกๆแบบนี้ทำให้ฉินหลังละทิ้งการอยากต่อสู้ถ้าต่อสู้กันต่อไปก็ไร้ความหมายเขาไม่มีทางชนะ ผู้อาวุโสเป้นอเพื่อนกับโอลินฉินหลังถามอีกครั้งถ้าชายชุดดำรู้สึกโอลินแล้วก็งั้นวันนี้เขาก็เสียเวลาเปล่าแล้วตราบใดที่มีชีวิตย่อมมีความหวังเพียงแค่เขายังมีชีวิตเขาก็มีวิธีที่จะฆ่าโอลินได้ ไม่ใช่คำตอบที่ชายชุดดำตอบมาทำให้ฉินหลังชะงักฉินหลังยิ่งแปลกใจมากขึ้นไปอีกในเมื่อผู้อาวุโสไม่รู้จักโอลินแล้วทำไมถึงได้ช่วยเขา ท่านไม่อนุญาต เหอะเหอะผู้อาวุโสตลกไปแล้วฉินหลั่งยิ้มแย่ๆเมื่อก่อนผู้อาวุโสฝึกฝนบนโลกสามารถควบคุมทั้งโลกไว้ได้ฉันแค่ผู้บำเพ็ญพรตแดนผู้แข็งแกร่งจินตานจะกล้าขัดขวางผู้อาวุโสได้อย่างไรกันเพียงแค่โอลินทำเรื่องเลวร้ายไว้เยอะมีความแค้นกับฉันอยากจะให้ผู้อาวุโสให้แก่ฉันหน่อยให้ผมได้ลงมือกับโอลินจะเป็นบุญคุณอย่างมากฉินหลั่งไม่ใช่ศัตรูพูดเหตุผลมากไม่ได้ ชายชุดดำถามอย่างสงบว่าฉวยโอกาสตอนที่ฉันยังไม่ลงมือกับท่านท่านยังมีเวลาหนี ฉินหลั่งขมวดคิ้วในเมื่อชายชุดดำจะต้องช่วยโอลินให้ได้งั้นเขาจะอ่อนข้อไม่ได้การต่อสู้ที่เขาฝึกฝนมามีความสามารถเหมือนเซียนครั้งนี้จะได้ต่อสู้กับเซียนตัวจริงแล้ว ชายชุดดำยิ้มด้วยสายตาไม่พอใจในเมื่อผู้อาวุโสไม่ให้เกียรติกันงั้นผมก็ทำได้เพียงลงมือต่อผู้อาวุโสแล้ว ฉินหลั่งดูแคลนเขาไม่ใช่คนเรื่องมากอยากจะให้เขายอมแพ้ต้องให้เขายอมรับให้ได้ วิชาบูฟ้าดินท่าที่สิบสามจากคำพูดขวางโลกที่เปล่งออกมาสีของท้องฟ้ารอบๆเปลี่ยนทันใดจู่ๆอากาศก็แปรปรวนมีเสียงร้องแสบแก้วหูของมังกรดังขึ้นในเมฆมังกรทองตัวจริงอยู่ใต้เท้าของฉินหลั่งพลังแผ่ไปทั่ว โอลินสูดหายใจเข้าลึกมังกรจริงตัวนี้มีความยาวเป็นพันฟุตแม้จะรวบรวมพลังจิตได้สำเร็จแต่ท่าทางของมันกลับเหมือนจริง ฉินหลั่งนี่มีไม้ตายเยอะเท่าไหร่กันเป็นครั้งแรกที่โอลินรู้สึกกลัวเขาที่ยังไม่ตายปกติเขาที่ไม่กลัวตายความตายที่มนุษย์หวาดกลัวสำหรับเขานั้นเด็กๆแม้แต่ความตายเขาก็ไม่กลัวบนโลกน้อยมากที่จะมีสิ่งที่จะทำให้เขากลัวได้ แต่ครั้งนี้เห็นฉินหลั่งเรียกมังกรจริงออกมาเขาเริ่มกลัว ความลับในการเป็นเซียนชายชุดดำที่เดิมที่ไม่ขยับตาเป็นประกายขึ้นมาพลังจิตของฉินหลั่งถึงจุดน่ากลัวได้ขนาดนี้แล้วถ้าเขาปล่อยต่อไปความสำเร็จในอนาคตจะมีอย่างไม่จำกัดถึงขั้นแข็งแกร่งกว่าเขา เด็กดีไม่แปลกที่กล้าต่อต้านฉันที่แท้ก็มีไม้ตายที่แข็งแกร่งขนาดนี้นี่เองตาของชายชุดดำตาโตขึ้นมองฉินหลั่งด้วยสายตาที่คาดไม่ถึงฉินหลั่งผู้บำเพ็ญพรตแดนนครจินตานสามารถปล่อยพลังที่สถานโลกได้ขนาดนี้น่าทึ่งมากจริงๆ ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองชายชุดดำไม่มีทางเชื่อ แต่แม้ความลับเซียนจะแข็งแกร่งขนาดไหนแต่ถ้าความสามารถไม่พอก็ยากที่จะปล่อยพลังออกมาได้ถ้าคิดจะใช้พลังนี้ต่อสู้กับฉันคุณละอ่อนเกินไปชายชุดดำโบกมือสองมือเส้นสีเหลืองแปลกๆปรากฏบนตัวของเขาเป็นดอกบัวเทพ มังกรคำรามคำสั่งมังกรทองที่อยู่ใต้เท้าของฉินหลั่งแยกเขี้ยวยิงฟันเด็ดเดี่ยวราวกับจะพังฟ้าให้ทลายเกล็ดสีทองประกายออร่าไปฆ่าชายชุดดำโดยเร็ว ชายชุดดำพูดเสียงต่ำเส้นสีเหลืองรอบๆเขาเป็นจิตวิญญาณงูเล็กลอยอยู่บนฟ้าเป็นตาข่ายสีเหลืองอันหนึ่งดักมังกรทองไว้ จัดการมันฉินหลั่งออกแรงอีกครั้งใช้พลังจิตในร่างกายไปรวมไว้ที่มังกรมังกรปล่อยแสงสีทองออกมาทำลายตาข่ายสีเหลืองที่ชายชุดดำได้ทำไว้ ซือซือพลังของมังกรมีมากจนทำลายตาข่ายได้แต่ตาข่ายมีมนตอนที่ทำลายนั้นเส้นสีเหลืองได้รวมเข้ากันอีกครั้งขึ้นเป็นตาข่ายใหม่แล้วขัดขวางการโจมตีของมังกรอีกครั้ง วัยรุ่นท่านี้ของฉันชื่อว่าเชือกกักขังเซียนต่อให้เป็นเซียนจริงๆก็แก้ยากแม้มังกรจริงตัวนี้จะเก่งกาจแต่จะทำลายเชือกกักขังเซียนของฉันยาก แม้ชายชุดดำจะได้เปรียบแต่เขากลับไม่ตื่นเต้นใดๆฝีมือระหว่างเขากับฉินหลังห่างกันมากเทียบกันไม่ได้ จากการประเมินเขาสามารถฆ่าฉินหลังได้ในพริบตาเดียวฉินหลังไม่มีแม้กระทั่งโอกาสจะต้านทานใดๆแต่ฝีมือของฉินหลังเก่งกว่าที่เขาคิดไว้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอเข้ากับผู้บำเพ็ญพรตแดนนักพรตจินตานที่แข็งแกร่งแบบนี้ต้องพูดว่าคุณนั้นแข็งแกร่งจริงๆสามารถบีบฉันถึงจุดนี้ได้คุณนับได้ว่าถ้าตายแล้วก็ไม่เสียใจชายชุดดำอุทานออกมาคุณเด็กขนาดนี้แล้วมีฝีมือขนาดนี้ถ้าฆ่าคุณโลกบำเพ็ญก็จะมีอัจฉริยะลดลงหนึ่งคนครั้งนี้ปล่อยคุณไปก็แล้วกัน แยกย้ายชายชุดดำพูดเองเออเองอยู่นานกำนิ้วทั้งห้านิ้วไว้แน่นแล้วเชือกกักขังเซียนก็แน่นมากขึ้นรัดมังกรทองที่ฉินหลังปล่อยออกมาไว้มังกรทองจะแกะออกอย่างไรก็ไม่มีทางแก้ออกได้ เปาะฉินหลังใช้แรงเยอะเกินไปในคอมีเลือดไหลอีกฝั่งแข็งแกร่งอย่างมากการต่อสู้ครั้งนี้เขาได้แพ้แล้ว แต่ทว่าหลังจากที่ชายชุดดำชนะก็ไม่ได้จู่โจมใดๆต่อฉินหลังอ่อนล้าพูดได้ว่าเป็นเวลาบุกที่ดีที่สุดแต่เขาไม่รีบร้อนโจมตีแต่ทว่ายังอยู่ที่เดิมสงบนิ่งอย่างเก่า ฉันแพ้แล้วฉินหลังยอมแพ้ชายชุดดำกล่าวคุณไม่ได้แพ้ฉันเองต่างหากที่แพ้ ผู้อาวุโสคิดแบบนี้ฉินหลังไม่เข้าใจอย่างมากตอนนี้เขาไม่มีแรงจะต่อสู้แต่อย่างใดเหมือนกับปลาติดแหชายชุดดำลงมือได้แต่ชายชุดดำกลับไม่ทำ ในใจเขามีคำถามก็คือชายชุดดำใช้วิชาเต่าทั่วไปวิชานี้มีเพียงท่านนักพรตเต้าฝ่าเท่านั้นที่มี ดูดูแล้วชายชุดดำนี้คือท่านนักพรตเต้าฝ่า ถ้าตายด้วยน้ำมือของท่านนักพรตเต้าฝ่าก็ไม่ถือว่าเสียหน้าแต่อย่างใดอย่างน้อยเขาก็ได้พยายามจนสุดความสามารถแล้วไม่ได้ยอมแพ้ ผู้อาวุโสทำไมท่านถึงไม่ฆ่าเขาโอลินรู้สึกแปลกใจเขาอยากให้ฉินหลังตายมาตลอดแต่ชายชุดดำได้เปรียบแท้ๆกลับไม่ลงมือฆ่าฉินหลังนี่เป็นโอกาสทองถ้าพลาดไม่รู้ว่าอนาคตจะมีโอกาสแบบนี้อีกเมื่อไหร่ คุณอยากให้เขาตายชายชุดดำถามย้อนแน่นอนผมอยากให้ฉีกมันเป็นชิ้นๆโอลินเกรี้ยวกราดได้ชายชุดดำกล่าวทันใดนั้นร่างก็พุ่งขึ้นไปบนอากาศแวบเดียวก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของฉินหลังจากนั้นก็ลงมือตบไปที่หน้าแกของฉินหลัง ไม่ได้การละฉินหลังตกใจเป็นปฏิกิริยาโต้ตอบพลังจิตของในร่างกายในขณะเดียวกันมือทั้งสองข้างก็ปิดหน้าอกไว้อาจจะบาดเจ็บจนล้มไปได้ เอือกอฉินหลังถูกชายชุดดำตบลงไปในเหวเหวนั้นลึกจนมองไม่เห็นพื้นดูดูแล้วอันตรายเกินบรรยายได้ฝ่ามือนี้ของชายชุดดำสามารถทำให้เขาตายได้แต่ชายชุดดำตั้งใจผ่อนแรงดูเหมือนรุนแรงแต่ไม่เหมือนจะเอาชีวิตแต่ทว่าเหมือนช่วยชีวิตผลักฉินหลังเบาๆลงไปในหน้าผา หน้าผาสูงเป็นร้อยฟุตฉินหลังที่บาดเจ็บพลังไม่เพียงพอหล่นลงไปไม่ตายก็พิการเห็นภาพที่มันหล่นลงไปทำให้ฉันมีความสุขมากจริงๆโอลินกอดอกยิ้มจากนั้นเขาทำมือขอบคุณชายชุดดำชายชุดดำโบกมือเอาผ้าคลุมหน้าที่คลุมออกเปิดเผยใบหน้าที่ผ่านชีวิตมาอย่างโชคโชน โอลินตาโตเขาพบว่าชายชุดดำนี้เป็นท่านนักพรตเต้าฝ่าโอลินถอยหลังไปท่านนักพรตเต้าฝ่ากับตัวเองไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกันมาก่อนเขาช่วยตนไว้ทำไม ผู้อาวุโสทำไมคุณถึงช่วยผมโอลินถามด้วยความตกใจท่านนักพรตเต้าฝ่าไม่ตอบโดยทันใดเพียงแค่ค่อยเขียนเดินไปที่หน้าผาไร้ซึ่งอารมณ์ เรื่องเล็กน้อยฉันทำเพราะเหตุผลส่วนตัวและฉินหลังที่เพิ่งตกลงไปในหน้าผาหล่นลงไปในแดนว่างเปล่า แม้เจ็บปวดเกินกว่าจะทนไหวแต่ฉินหลังรู้สึกว่าตัวเองมาไม่เสียเที่ยว ในถ้ำสว่างมีหิ่งห้อยบินไม่หยุดอยู่รอบๆฉินหลังจับไปหนึ่งตัวกลับพบว่านี่ไม่ใช่หิ่งห้อยธรรมดา หิ่งห้อยเจิดจ้าหิ่งห้อยนี้คือสัตว์ประหลาดในโลกมืดเป็นสัตว์ในตำนานที่ประหลาดมากร่างกายเป็นสีทองตอนบินจะมีจุดสว่างประกายสีฟ้าและจุดประกายนี้เป็นสิ่งล้ำค่าอย่างมากหิ่งห้อยแห่งแสง หิ่งห้อยนี้หลังจากที่บินอยู่รอบๆฉินหลังหลายรอบทันใดนั้นใต้เท้าของฉินหลังมีพลังเกิดขึ้นบาดแผลบนตัวค่อยๆฟื้นฟูและบาดแผลที่ตกสะเก็ดตอนนี้ได้เริ่มเบาบางลงแล้วจนกระทั่งสมานเข้าหากันแล้ว ฉินหลังรู้สึกร่างกายก่อนหน้านี้ยังอ่อนล้าแวบเดียวก็มีพลังขึ้นมาเหมือนกับได้เสริมพลังแล้วอย่างไรอย่างนั้น นี่เป็นสิ่งล้ำค่าของสำคัญนี่เป็นสิ่งสิ่งล้ำค่าจากฟ้าจะไม่ใช่ได้ไง ฉินหลังเอาหิ่งห้อยเจิดจ้าใส่ไว้ในที่เก็บของของตัวเอง ตอนนี้บาดแผลในตัวเขาหายไปนานแล้ว เป็นฝีมือของหิ่งห้อยนั่น ตอนนี้รอบๆร่างกายเขามีแสงห้อมล้อมไว้ ในถ้ำมีสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดก็ไม่กล้าเข้าใกล้ และสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวในถ้ำเหล่านั้น ฉินหลั่งไม่เคยเจอมาก่อน นี่คือเหวด้านล่างของแดนว่างเปล่า เป็นของแดนมืดมนเหล่าเทพไม่กล้าเข้าใกล้ง่ายๆเพียงแค่ด้านล่างของแดนว่างเปล่ามีแดนใหญ่ๆสี่แดน ทำไมต้องให้เขาหล่นลงมาในแดนที่อันตรายที่สุดและยังว่างเปล่าอย่างแปลกประหลาดอีกด้วย ฉินหลั่งค่อนข้างหวาดกลัวตลอดทาง แต่ขณะนี้เริ่มสงบลงแล้ว เนื่องจากในถ้ำค่อนข้างอันตรายและสูงตอนนี้ร่างของเขามีสิ่งที่ห้อมล้อมอยู่ บาดแผลในตัวสมานอีกครั้งพลังที่ได้ใช้ไปก่อนหน้านี้ก็เริ่มฟื้นฟูกลับมาแล้ว โลกมืดเป็นสถานที่สถานที่อันตรายที่สุดในแดนว่างเปล่า ถ้าหล่นลงไปอย่างไม่ระมัดระวัง ต้องหาหิ่งห้อยและกุญแจลับแห่งไฟให้เจอก่อน อันดับแรกช่วยคุณฟื้นฟูจิตวิญญาณและความปลอดภัย ภายหลังต้องหาของให้เจอ ทันใดนั้นในสมองของฉินหลั่งก็ผุดความทรงจำแบบนี้ขึ้นมา และใครเป็นคนพูดประโยคนี้นั้นเขาจำไม่ค่อยได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือหากุญแจลับแห่งไฟนั้นให้เจอก่อนก็แล้วกัน ระหว่างทางอย่าได้เจอสิ่งประหลาดอะไรมาก่อกวนอีกเลย มิเช่นนั้นจากการที่เขาได้เสียพลังงานจากการฝึกไปมากมายนั้น ถ้าต้องต่อสู้ด้านในนี้อีกเขาก็ไม่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้ว แต่สิ่งที่ฉินหลั่งยิ่งไม่อยากให้เกิดกลับยิ่งง่ายที่จะเกิดขึ้น มีเสียงดังเจี๊ยวจ้าวมาจากที่ไกลๆจากนั้นฉินหลั่งก็รับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าข้างในนี้สั่นสะเทือนหลายครั้ง เหมือนกับมีอะไรใหญ่ๆเดินเข้ามาหาเขา พื้นเขย่าไปมาต้องเป็นสัตว์ใหญ่แน่นอน สุดท้ายสิ่งที่คิดไว้ก็มาถึงสิ่งที่ไม่คิดไว้ก็มาถึงเช่นกัน ฉินหลั่งพึมพำเป็นอย่างที่คาดไว้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงสัตว์ใหญ่ได้เดินมาอยู่ห่างจากฉินหลั่งไม่ถึงสิบเมตร เนื่องจากแสงบนตัวของฉินหลั่งมีจำกัด ดังนั้นเขาจึงมองเห็นเพียงแค่โครงร่างของสัตว์ใหญ่นั้น ความสูงเกือบ ยี่สิบสี่ ฟุต ความสูงเท่ากับชายสามคนยืนต่อตัวกัน สัตว์ใหญ่นี้เดินมาเสียงของมันดังกว่าช้างยักษ์หลายเท่าตัว สัตว์ใหญ่นี่คือสัตว์ในตำนานโบราณเท่าที่ยอ แต่ทว่าในตอนนี้นี่เองเหมือนว่าเท่าที่ยอจะเห็นฉินหลังเข้าแล้ว มันลอยตัวมาอย่างเร็วพื้นสั่นสะเทือนมากฉินหลังลอยตัวอย่างเร็วถอยไปด้านหลังหลายเมตรเห็นเพียงด้านหน้าของเทาที่ยอยักษ์นั่นก็คือจุดเมื่อกี้ที่เขายืนปรากฏเป็นหลุมใหญ่ ฉินหลังเห็นเหตุการณ์ก็ด่าในใจถ้าเมื่อกี้เขายังยืนอยู่ตรงนั้นเขาก็ต้องถูกเหยียบแบนแต่ดอแอเตแล้วละสิ ไม่แปลกที่ไอ้นี่มันคือสัตว์ดุร้ายบนโลกใบนี้ ในขณะที่ฉินหลังกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นเทาที่ยอได้เริ่มโจมตีฉินหลังอย่างรุนแรง ฉินหลังกำลังมองสายตาเกรี้ยวกราดของมันและกลิ่นไอความร้ายกาจของมันที่ปล่อยออกมา ก็รู้สึกได้ว่าไอ้นี่มันยากที่จะต่อกรแล้วล่ะ บทที่ แปดร้อยสิบหก อาวุธระดับเทพ โอลินเห็นฉินหลังจะใช้อาวุธระดับเทพ